สวัสดีครับ กับผม นายอุทิศ พิลาวัลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสว่าง วันนี้จะ มาขอกล่าวอำลา ชีวิตราชการ เพราะว่าเป็นปีที่เรา เกษียณอายุราชการนะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เข้ารับราชการมา ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเวลา สามสิบหก ปี นะครับ แล้วก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บริหารโรงเรียน อ ตอนแรกบรรจุที่โรงเรียนบ้านนาอ่าง เป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ได้สองปี ก็มาปรับเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยใช้เกณฑ์ ผู้อำนวยการคุณภาพ จนได้ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อยู่บ้านนาอ่าง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แปดปีนะครับ แล้วก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้ง ให้มา ปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา ถึงวันนี้ก็ เป็นเวลา สิบห้า ปี ผลงานที่โรงเรียนบ้านโนนสว่างนะครับ ก็ได้มาพัฒนาโรงเรียนบ้านโนนสว่าง หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านอาคารสถานที่ด้านวิชาการนะครับ ก็ได้จัดการเรียนการสอน จนเราได้รางวัลระดับชาติหลายรางวัล ไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์สั้น โรงเรียนเด็กไทยฟันดี ที่คณะครูนักเรียนได้ร่วมมือร่วมใจกัน ครูบาอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนนี้ ก็มีแต่คนที่ขยันขยันนะครับ มีคนน่ารักช่วยกันจนทำให้โรงเรียนของเรานี่ได้รับรางวัล ต่างๆหลายอย่างนะครับ เรื่องกิจกรรมต่างๆ โครงการต่างๆ ที่ยังทำงานไม่สำเร็จ ก็ขอให้ฝากคณะครู นักเรียนทุกคนได้ช่วยกัน พัฒนาโรงเรียนของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป นะครับ ก็ขอขอบคุณครู นักเรียน โรงเรียนบ้านโนนสว่างของเรา ขอขอบคุณองค์กรต่างๆที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านโนนสว่างของเรานะครับ ขอบคุณ ชุมชน ใน ตำบลจำปาโมง โดยเฉพาะในเขตบริการของโรงเรียนบ้านโนนสว่าง โดยเฉพาะผู้นำหมู่บ้าน เมื่อเราได้ทำจัดกิจกรรมต่างๆ เราได้เชิญท่านมาร่วมงาน ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบอำลา วงการราชการ กับพี่น้องพ้องพี่ทั้งหลายนะครับ ที่เราได้ทำงานร่วมกันมา ไม่ว่าการกระทำอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายกรรมวจีกรรม และมโนกรรม ข้าพเจ้านายอุทิศ พิลาวัลย์คนนี้ก็ขออโหสิกรรมให้กับท่านทั้งหลายในณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ไม่ว่า จะเป็นพี่เป็นน้อง ในวงการราชการของเรา ได้มีความสุขมีความร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมบูรณ์หมื่นแก้วคราม ครูโรงเรียนบ้านโนนสว่างค่ะ วันนี้ ถึงวันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ เส้นทาง ของชีวิตไม่สิ้นสุดนะคะ แต่ ถือว่าประสบความสำเร็จ อย่าง น่าพึงพอใจค่ะ ใน การประกอบอาชีพครู ฝากลูกๆน้องๆรุ่นน้องไว้นะคะว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่วิเศษที่สุดค่ะสำหรับดิฉัน ขอให้ ทุกท่าน จงตั้งใจทำงานแล้วก็ ทำให้ดีที่สุด นะคะ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ดิฉันดีใจที่สุดที่มาถึงวันนี้นะคะ โนนสว่างเป็นบ้านหลังที่สอง ที่ให้ความรักความอบอุ่น ต่อชีวิตครูเรา นะคะ อยากฝากอีกนิดนึงนะคะว่า ความสวยมันไม่คงที่นะคะ แต่ความดีมันจะคงทนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบร ให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
กราบเรียนผอ.และคณะครูที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ ดิฉันนางดวงใจศรีหากุล เป็นครูโรงเรียนบ้านโนนสว่าง ซึ่งย้ายมาจากโรงเรียน บ้านวังสวยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบัน ทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในการทำงานที่อยู่โรงเรียนบ้านโนนสว่าง มีความรู้สึกดีใจที่ได้มาอยู่ร่วมกับคณะครูหลายๆคน แต่ก่อนนั้นอยู่ที่โรงเรียนขนาดเล็กมีครูแค่ สองสาม คน แต่มาอยู่ที่นี่มีความอบอุ่นในการปฏิบัติหน้าที่ดี แล้วก็ มีความรับผิดชอบต่อเด็กทุกคน ซึ่งทำให้นักเรียน มี นิสัยที่ดีทุกคน และก็ครูทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการ ปฏิบัติหน้าที่ดูแลนักเรียนช่วยกันดีทุกคน แล้วก็ ดิฉันขอฝากแก่คณะลูกๆทุกคนค่ะ ให้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ให้อายุจนถึงเกษียณเหมือนพวกที่แม่ๆเกษียณนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สรรสั่ง ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย